กลับมาอีกครั้งกับ Viking Sing Along รายการที่จะชวนศิลปินมาขึ้นไวกิ้งแล้ว sing ไปด้วยกัน
ผมลอตเต้วันเลิฟ
ผมไทยวันเลิฟ สำหรับใครที่มีบัตรไวกิ้งนะฮะบอกเลยว่าวันนี้พิเศษสุดๆครับ
ใครมีบัตรไวกิ้งชูมือขึ้นมา
ครั้งนี้มีไหมครับ
มีไหม
ครั้งนี้
มีบัตรไวกิ้งครับผมและบอกเลยว่าแขกรับเชิญ EP นี้ไม่ได้มาเดี่ยวเข้ามากันเป็นกลุ่มบอยกรุ๊ปที่บอกเลยว่าเต้นแรงมากในทุกโชว์ขอต้อนรับ PERSES
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES สวัสดีครับ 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 เราเนี่ยเคยมาเล่นสวนสนุกหรือว่าเครื่องเล่นด้วยกันมาก่อนไหมครับ
เพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้ว
มาที่นี่เหรอ
ใช่ครับเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้ว
แสดงว่าก็มีประสบการณ์พอตัวอยู่
พอสมควรครับพอสมควร
จริงๆพวกผมชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวอยู่แล้วยกเว้นปักกี้ครับผมนี่ซึมเลยนี่
แต่ปกติปักกี้เคยเล่นแบบไวกิ้งอะไรอย่างนี้มาก่อนไหม
ก็เคยครับก็เลยรู้ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แล้วในเนี้ยคิดว่าใครร้องเป๊ะสุดอะ
ผมว่ากิจ
พี่กิจไหม
ผมว่ากิจปล่อยให้เป็นเรื่องของภาคพื้นดิน แต่ถ้าขึ้นไปบนไวกิ้งผมไม่ทราบได้เลยว่าไอ main vocal นี่มันมีอยู่จริงหรือเปล่า วันนี้ผมพูดได้เลยผมไม่ได้มาเอาเพราะผมมาเอามีม
รอดู
ผมจะมาเอา engagement
แชร์เทคนิคหน่อยดีกว่า แบบว่ามีเทคนิคส่วนตัวของแต่ละคนไหมว่าแบบว่าการที่จะขึ้นไปเล่นบนไวกิ้งแล้วจะทำให้เสียงแบบคงที่คงทนเนี่ยทำไงบ้าง
เรื่องแบบนี้ไม่มีพจนานุกรมไหม
ไม่มี
ผมว่า
ให้บัญญัติขึ้นมาใหม่สไตล์ PERSES ได้
บัญญัติ
ที่ mental มันอยู่ที่ mental
นี่
เรา control ดีแค่ไหน
ก็เดี๋ยวรอดูพี่จักรนะครับ
แล้วเพลงแรกของเราที่เตรียมมาวันนี้เพลงอะไรครับ
เพลงแรกเราเตรียมเพลงน่ารักน้อยลงหน่อย
ครับ
แล้วร้องด้วยเต้นด้วยไหม
เต้นบนไวกิ้งเหรอครับคุณนาย
ให้ผมบอกความจริงเลยไหมครับผมเพิ่งรู้ว่าต้องร้อง3เพลงวันนี้ ตอนแรกผมเตรียมใจมา1รอบ1รอบเพลงเดียว
จริงๆก็ไม่เตรียมเลยครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
ไปเตรียมตัวกันได้เลยครับผม Let's go ฮะ Viking Sing Along PERSES กับเพลงน่ารักน้อยลงหน่อย Let's go
เพลงนี้สำหรับคนน่ารัก
Let's go
ก็ตาย รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตามเปลี่ยนโลกทั้งใบจากวันมืดมิดเป็นสดใส
ตาแค่มองก็ทำให้ใจละลายละมุนอ่อนหวานไม่เคยพบที่ไหน
ไม่ไหว กลัวเธอเป็นนางฟ้า ทำให้ใครต่อใครเขานั้นแทบเป็นบ้า เลยอยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่า โอ้เธอช่วย ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอย ฝันกลางวัน เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยไม่อยาก เดี๋ยวใครมาลงรักเราฉัน
Yeah! Let's go! Yeah! Yeah!
จะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่าถ้าหากว่าไม่รบกวน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าไป เดี๋ยวใครมาลงรัก เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย
ถ้าฉันน่ารักน้อยลงหน่อยกว่านี้จะได้ไหมจะต้องรังเกียจได้ไกลด้วยฉันก็จะยอมไป
เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้า
หากเธอน่ารักไปกว่านี้ฉันคงไม่ไหวเพราะเธอว่าใจฉันมันใจฟอฉันกลายเป็นไดนาไมต์
ผมคิดว่ามันสูงนะเมื่อกี้
เนอะใช่ไหม
สูงกว่าปกติอะ
เออมันสูงกว่าปกติอะ
เรากลับได้เลยป่ะครับ
โอเค ถามความรู้สึกของ PERSES ดีกว่า
มาถาม
ว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เพลงแรกของวันนี้กับการร้องบนไวกิ้งรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันชิวๆอะครับ
แต่เมื่อกี้กรี๊ดอยู่นะ หันไปแล้ว
แสดงว่าเราสามารถ
verse 2อ่ะท่อนแรปไม่มีใครร้องเลย
ไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วเหรอ
ไปไหนมา
จังเป็นยังไงบ้างฮะเมื่อกี้
ครับผมเมื่อกี้รู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ก็คือ
ยังแบบ
ทั้ง 5 คนนี่คือสามารถร้องต่อได้อีก 2 เพลงเลย
ให้จบ
เพราะว่าเรามี 3เพลงในวันนี้
ที่เพลงเดียว
เพราะขนาดที่ปักกี้บอกว่าเป็นคนกลัวๆเครื่องเล่นแบบเนี้ยเมื่อกี้ยังร้องเพลงชิวๆเลย
ผมร้องเยอะเลย
สุดยอดมากเก่งมาก
ผมเมื่อกี้ท่อนผมคือได้ยินแต่เสียงกรี๊ดไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลยครับผม
เพลงที่ 2 เป็นเพลงอะไรครับที่เราเตรียมมา
เพลงบอดี้การ์ดไงเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเต้น hook Bodyguard ให้ดู
นี่รอดูเลยนะครับผม
รอดูอย่ามือสั่นดิ
ไม่ว่ากัน
Viking Sing Along PERSES กับเพลง Bodyguard
Bodyguard Bodyguard
เมื่อกี้หลังจากที่เราได้เล่นข้างบนพี่ว่าใครที่แบบกลัวหนักสุดเลย ไม่ใช่ปักกี้นะ
กู
อ๋อ
กูนี่กลัวหนักสุดเลย
ไม่ใช่ PERSES แต่เป็นเราสองคน
เป็นกูเลย
เริ่มแรกเลย เร็วเริ่มแรกเริ่มแรก นี่
เริ่มแล้วนะ Bodyguard Bodyguard
Hey
บอกเลยว่ารอบนี้
Bodyguard Bodyguard
ฉันน่ะโดนใจมัน rockstar ไม่มีเพลงจะผ่านมามันแสบตาแต่สิบสิบ
Hey girl I wanna know who you are. Hey girl just wanna be by your side.
ฉัน Lambo champagne ใจอะไรก็พูดดี Got good taste baby เท่าไรฉันก็ให้เธอไม่ได้
Yes sir ขอแค่ได้ไปยืนข้างๆ Yes sir
มาแล้วฉัน we got the right
อยากจะดูแลเธอแต่เธอไม่อันตรายช่วยเธอฉันได้ไหม Come be with me.
Very Hey Hey Bodyguard Bodyguard ซาลาเปียนซาลาเปียน Bodyguard Bodyguard Body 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 โอ้จะยืนอยู่แล้ว Bodyguard Bodyguard
ไม่มีใครที่คุ้มใครที่เคยได้มากับเธอ believe it
ไม่แล้วคนที่บอกว่ากลัวที่สุดอะนิ่งสุดเลย
Bodyguard Bodyguard
สับระเบียน
สับระเบียน สับระเบียน Bodyguard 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 สับระเบียน สับระเบียน Bodyguard Bodyguard ไม่มีใครที่คุ้มใครที่แค่ไม่มากกว่าเธอ believe it
ใครก็ได้ช่วยเนด้วยใครก็ได้ช่วยเนด้วยเรียกร้องนะเนไม่ไหวแล้ว
เนร้องเพลงหรือเนขอความช่วยเหลือตอนนี้
Bodyguard Bodyguard
สับระเบียนสับระเบียน
ไม่ได้ร้องเพลง
สับระเบียน
Bodyguard Bodyguard เอโอ
ไม่มีใครที่คุ้มใครที่แค่ไม่มากกว่าเธอ believe it
From the left and sky แล้วก็ทิ้งหัวใจก็ทิ้งเรา yeah
ข้อสอง
ไม่มีใครที่คุ้มใครที่แค่ไปมากกว่าเธอ believe it
พร้อมดูแลทั้งกายและก็ทั้งหัวใจ cause you my VIP yeah
เกิดอาการคลื่นไส้ เหมือนจะอาเจียน
คลื่นไส้ปวดหัวอาเจียนวิงเวียนศีรษะช่วยอะไรไม่ได้
ใครมียาดมนะฮะ ขอมาให้เนก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้มอนิเตอร์เนอยู่
นะครับคือ
เข้าก่อนเลย
แล้วคือต้องพยุงตัวกันตัวนี้
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ด้วยตัวไหนพยุงตัวไหน
ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับถามความรู้สึกหน่อยหลังจากที่ได้เล่นรอบที่ 2 แล้วนะฮะ
รู้สึกน้อมน้อมขึ้นครับ รู้สึกเริ่มอยากถ่อมตัว
เริ่มนิ่งๆแล้วตอนนี้
ทุกคนดูเริ่มนิ่งๆขึ้น
ผมสนุกเหมือนเดิมครับ
นี่เพราะเมื่อกี้ดูมอนิเตอร์คือกิตตินคือเต้นยับเต้นยับมากเต้นสับมาก
ไม่จับเลยเหรอ
ข้างบนขึ้นไปสูงสุดกิจแบบแล้วก็ไปจับ
แต่จากที่สังเกตเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยท่อนฮุกไม่มีใครร้องเลยจากที่ผมเห็นท่อนฮุกโอ้โหกรี๊ดกันโอ้โหเยอะเลย
พูดตรงเต้นได้แค่ intro
มันแบบมันไม่มีแรงจีให้เราแบบ
อยากถามความรู้สึกของเนมาก เพราะว่าตอนขึ้นไปสูงๆแล้ว เห็นหน้าเนรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
มันทรมานมากเลยครับผมมัน
ปักกี้คือถอยหลังแล้วไม่พูดกับใครเลยตอนเนี้ยปักกี้เงียบมาก
ผมต้องการพิงสะโพกนิดนึงครับ
เมื่อกี้เกรง
ไม่ไหวแล้ว
เพลงต่อไปเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับ
และเป็นเพลงที่ 3 ครั้งสุดท้ายที่ PERSES จะขึ้นไปเล่นนะครับผมในวันนี้นะครับผมไม่รอช้าครับผม Viking Sing Along PERSES กับเพลง
อย่าฝืน Let's go
ว่าไม่พร้อมได้ไหม
ถอนหายใจแบบไม่ได้
หนทางสู่วาฮาลา
อันนี้เราผมจะเศร้าละผมจะเศร้าของจริง
ต้องเศร้า mood set mood ให้เศร้า
mood เศร้านะ
เพลงเศร้าเศร้า
เพลงเศร้านะห้าม
ก็เศร้าตั้งแต่ take แรกอะ
เศร้าแต่น่ารักเลยเหรอ
เพลงเศร้านะเว้ยเพื่อน
ผมแล้ว
เนไหวนะเนเนไหวนะเน
มันก็นานแล้วนะที่เราคบกันผ่านเรื่องดีๆเป็นร้อยพันแต่ทำไมฉันไม่ซึ้งเลยโอ้
เมื่อวันในแววตาเธอช่างว่างเปล่าตอนที่เธอมองมาฉันรู้สึกเหมือนจะขาดใจแต่ในตอนนี้ต้องพูดไป
คิดเหมือนฉันใช่ไหม
เรื่องเราคงไม่อยาก
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ตอนสุดท้าย
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
เลย
ไม่มาจบต
คงดีกว่าต้องกำคืนใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม เธอตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดีเธอคิดเหมือนฉันใช่ไหม
ไปแล้ว
ที่ผ่านมาเคยรักมากเท่าไรแต่ในตอนสุดท้าย
ช่วยกันทุกคนไป
ได้โปรดเลยอย่าฝืน ไปกันไม่ไหว ให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องกำกลืนใช่ไหม ร้องก็ไป ไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม
สุดยอด
ตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดี
โอเค
สำหรับคนที่ฝืนในความสัมพันธ์นะครับผม
ฝากฟังเพลงอย่าฝืนของเรา PERSES ด้วยนะครับ เพลงใหม่ไปฟังได้ทาง YouTube Genius_Official นะครับ
ด้วยนะครับ
ครับสุดยอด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 
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงที่ 3 นะฮะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกรายคนเลยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง เริ่มที่กฤติเลยแล้วกัน
สำหรับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็สนุก แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะโลกหมุนแปลกๆนิดนึงเลยนะครับ น้ำในหูไม่ค่อยเท่ากัน ก็เอลนิโยเอ็นอาโนนิยาอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เราได้รู้แล้วว่าปีนี้คงจะไม่มีไวกิ้งเกิดขึ้นในชีวิตอีกนะครับ โควต้าปีนี้เต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะครับแต่ว่าถือว่าเป็นรายการที่สนุก ผมว่าคนน่าจะชอบ
แต่คนมาไหม
คนมาชอบ โอ้โห
ตอนแรกคิดว่าต้องแย่กว่านี้แน่ๆเลย แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เหมือนเราเริ่มจับทางได้แบบว่าเพราะว่ามันเล่น 3 รอบ รอบแรกกลัว รอบ 2 เริ่มปรับศูนย์ถ่วงแล้วก็รอบ 3คือรอบที่อยู่ตัวที่สุดก็เลยแบบว่าโอเคไม่เป็นไรครับ
อาจังแล้วครับจัง
ครับผมก็ตอนนี้ตามไม่โฟกัสอะไรเลย เรียกได้ว่าแบบท้าทายมากๆสำหรับอาชีพศิลปินครับผมไม่เคยมีการร้องเพลง ถ้าจะบอกว่าพวกเรา PERSES แบบเต้นหนักแล้วก็ร้องไปได้ด้วยแล้วเนี่ยมาลองไวกิ้งดูรู้เลยว่ายากกว่าที่คิดครับ
ถามความรู้สึกคนนี้ดีกว่า รอบสุดท้ายแล้ว
ตั้งแต่รอบที่แล้วปีที่แล้วปลายปีที่แล้วที่มา
ครับผม
คือเราเล่นทุกอย่างมาแล้วแล้วเราแบบโดยไวกิ้งเข้าไปคือเราจอดเลย เราเคว้งคว้างอะเราแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเป็นยังไงครับผม
เรารู้สึกชินขึ้นไหมหลังจากที่ได้เล่น3รอบรู้สึกเหมือนเดิมทุกรอบ
อยากจะบอกเลยว่าไวกิ้งเป็นเครื่องเล่นเดียวที่ผมแบบไม่ชอบที่สุดเพราะมันเวียนหัวที่สุดเล่นไวกิ้งหลายรอบมากแล้วก็ไม่เคยชินสักรอบเลยครับแบบเวียนหัวทุกรอบแล้ววันนี้มันเล่นแบบ3รอบติดต่อกันอะ คือแบบ วันนี้พอแค่นี้แล้วครับ energy หมดแล้วครับ
ถือว่าเก่งมากแบบปรบมือให้ทีเลยให้กับ PERSES แบบเก่งมาก
ทุกคนเก่งจริงครับขอบคุณทั้ง 5 คนเลยวันนี้นะครับเป็นเกียรติมากๆ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณ PERSES ด้วยแล้วก็ขอบคุณ Dream World ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับ EP หน้านะครับผมมารอลุ้นกันว่าเราจะชวนศิลปินคนไหนมาร้องเพลงกับเราอีกนะครับผมเราสามารถติดตามได้ที่ไหนครับพี่ไทย
สามารถติดตามได้ที่ช่องอารีสัมพันธ์นะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ
กับ Viking Sing Along